สิ่งที่เรากลัวในตอนนี้คือกลัวแก๊สมาก แก๊สเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราแบบตกใจได้ตลอดเวลาเลย หวังว่าจะไม่เกิด อุ๊ย พูดถึงก็มาเลย แก๊ส อย่ามองเห็นก็แล้วกันนะ อุ๊ย หนึ่งลูก ได้หนึ่งลูก แก๊ส อย่า โอ้โห นี่ไง เราสามารถทำเจ้าสิ่งนี้ได้ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก๊ส แก๊ส อย่า แก๊ส อย่ามองเห็น อุ๊ย หยุด พอพูดถึงแก๊ส แก๊สก็โผล่มา เราไม่อยากเจอแก๊สอะ คือเราไม่ได้เอาธนูมาด้วย แก๊สเป็นตัวที่น่ารำคาญนะ ไม่ได้กลัว แต่มันน่ารำคาญ มันทำให้เราชุดเกราะพังได้ง่ายๆเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถึงแก๊สก็ ยุ เฮ้ย เรากลัว กลัวแก๊ส ไม่ใช่กลัวสิ รำคาญ จุ่ม <laughs> เฮ้ย สู้กับมันได้ เพียงแค่ตี ตีลูกไฟที่มันพ่นออกมา ก็ สู้ได้แล้ว แต่รำคาญมันไง โอ้โห แก๊สสองตัว โอเค ไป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  ไม่ยุ่งกับมันละ